สวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้พามาชมชุดเครื่องเสียงกันอีกสักหนึ่งชุดนะครับชุดนี้ก็เหมาะสำหรับบ้านพูลวิลล่านะครับหรือว่าท่านที่คิดจะเปิดห้องคาราโอเกะนะครับหรือว่าห้องประชุมต่างๆนะครับตั้งได้ง่ายนะครับแล้วก็อุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับแต่ให้คุณภาพเสียงที่เกินราคาแน่นอนนะครับชุดนี้ทั้งชุดนะครับพร้อมใช้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นเสียงกลางขนาดดอก สิบ นิ้วนะครับเสียงแหลม สาม นิ้วข้างละ สอง ดอกนะครับพร้อมจับคู่กับไมโครโฟน ยู เอส เอฟ นะครับระยะรับสัญญาณ ห้าสิบ เมตรนะครับจำนวน หนึ่ง คู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบคุณภาพเสียงให้ฟังด้วยนะครับไมค์สวยๆแบบนี้เลยนะครับมีหน้าจอแสดงผลนะครับสถานะแบตเตอรี่นะครับคลื่นความถี่ใหม่ล่าสุดได้รับอนุญาตจากทางกสทช.เรียบร้อยนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับจะเป็นแอมป์ขยายนะครับตัวนี้นะครับ เอ วี สามศูนย์สอง กำลังขับ สองร้อย วัตต์ ไอ เอ็ม เอส นะครับมีพัดลมระบายความร้อนฟังก์ชันบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card นะครับพร้อม อี คิว นะครับข้างละ ห้า band ปรับแต่งเสียงได้อย่างละเอียดนะครับช่องเสียบไมค์สี่ช่องนะครับแต่ผมใช้แค่หนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องนี้ใช้ไมค์สองตัวนะครับแบบนี้เลยนะครับผมเช็คหนึ่ง สอง สามอ่าและอีกหนึ่งอย่างนะครับตู้ sub active ขนาดดอก สิบสอง นิ้วกำลังขับ ห้าร้อย วัตต์ หนึ่งตู้นะครับเป็นระบบเสียง สองจุดหนึ่ง นะครับตั้งง่ายๆนะครับต่อก็ไม่ยากผมมีคลิปแนะนำวิธีการต่อใช้งานนะครับพร้อมทั้งชุดนี้รับประกันสินค้าให้ถึงหนึ่งปีนะเดี๋ยวลองมาทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนนะครับกันเลยนะครับผมเช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่าตัวนี้ไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับสังเกตนะฮะอยู่หน้าลำโพงนะครับเสียงไม่หอนเลยนะครับก็ หมดกังวลนะครับว่าจะเวลาจะไปเปิดร้องคาราโอเกะในห้องนะครับถ้าลำโพงราคาถูกๆนะครับอาการหอนมาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวลองทดสอบตัวที่สองนะครับผม เช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ทดสอบเช็ค one two three เช็คก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเพลงกันนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเขาสามารถปรับความ soft ความนุ่มความลึกของเบสได้นะครับแยกที่ volume ด้านหลังนะครับจะมี volume เร่งเบานะครับปรับความนุ่มลึกของเบสนะครับได้สอง step กันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับก็เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับแบบนี้นะฮะใช้งานได้เลยสีเขียวนี่จะเป็นสัญญาณเสียงจากแอมป์ขยายช่อง output นะครับมาเข้านะครับแล้วก็ต่อสายลำโพงเสียงกลางนะครับเสียบปลั๊กไฟแอมป์ขยายใช้ได้เลยนะครับไมโครโฟนก็ต่อง่ายๆจะมีไฟเลี้ยงนะครับเป็นอะแดปเตอร์ให้หนึ่งอันนะครับแล้วก็สายสัญญาณไปเสียบที่ช่องไมค์นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับก็ใช้งานได้แล้วนะครับแล้วที่สำคัญเรามีแนะนำนะครับวิธีใช้หลังการขายนะครับท่านใดที่ต่อไม่เป็นติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ส สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก นะครับ แนะนำให้ทุกขั้นตอนกันเลยทีเดียว มีคลิปแนะนำให้นะครับ นี่เดี๋ยว นี่นะฮะ อันนี้ช่องระบายซับวูฟเฟอร์นะฮะ โอ้โหนะครับ เสียงดีมากนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยไม่มีบวกเพิ่ม สนใจ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก สวัสดีครับ